สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคกันนะครับ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคคือ กฎหมายใดก็ตามที่มีส่วนคุ้มครองประโยชน์ของผู้บริโภค ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการธุรกิจ หลักการและวิธีการเลือกบริโภค ผู้บริโภคต้องให้ความระมัดระวังในการเลือกซื้อสินค้า ควรให้ความสำคัญในเรื่องของฉลากสินค้า และการโฆษณาสินค้าหรือบริการ ก่อนซื้อสินค้าควรอ่านฉลากก่อนทุกครั้ง
ผู้บริโภคตรวจสอบสินค้า ฉลากสินค้า อย่างน้อยต้องระบุข้อความดังนี้ ชื่อ ประเภทชนิดของสินค้า เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน แสดงปริมาณหรือน้ำหนักของสินค้า แสดงวิธีใช้ คำเตือนข้อแนะนำในการใช้สินค้า วัน เดือน ปี ที่ผลิต และวันหมดอายุ ราคาโดยระบุหน่วยเป็นบาท สอบถามข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพสินค้า ผู้บริโภคอาจร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบคุณภาพของสินค้า และปริมาณสินค้าว่าตรงตามที่ระบุหรือไม่ ข้อควรระวัง ผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อคำโฆษณา อย่าตัดสินใจซื้อเพราะคำโฆษณาต้องตรวจสอบเงื่อนไขรายละเอียดอื่นๆ ถ้าผู้บริโภคโดนเอารัดเอาเปรียบ ผู้บริโภคอาจร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบคุณภาพสินค้า และปริมาณสินค้า หน่วยงานที่ทำหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภค 1. สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค 2. กรมการค้าภายใน 3. กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ 4. กรมการประกันภัย 5. สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
สายด่วนร้องทุกข์ 1166